รางวัลศิลปินยอดนิยมสุดซีดประจำปีนี้ คือนนทนนท์ครับ ยินดีด้วยครับ นนทนนท์หรือว่านนท์ The Voice นะครับ
ครับผม
ได้รับรางวัลศิลปินยอดนิยมสุดซีดประจำปีนี้ไปครับ
Number ten. Awards number ten. C Awards number ten. Ten. Ten.
สวัสดีครับทุกคน
C Awards number ten. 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 Ten.
ผมขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณมากๆครับ เอ่อ ได้เห็นชื่อผู้เข้าชิงนะครับ แล้วก็ไม่คิดเลยครับว่าจะได้นะครับ เป็นน้องใหม่มากๆนะครับ แล้วก็ยัง ยังไม่ได้เก่งอะไรนะครับ แต่ก็ ขอบคุณซีดมากครับที่มอบรางวัลนี้ให้ก็ จะพยายามให้มากขึ้นกว่าเดิม แล้วก็สักวันหนึ่งทุกๆคนจะได้ฟังบทเพลงที่มีคุณภาพจากผมนะครับ ก็ ขอบคุณพ่อแม่นะครับ เพราะไม่รู้จะต้องขอบคุณใครแล้วนะครับ แล้วก็ ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่สนับสนุนนะครับ เดินมาด้วยกันตลอดนะครับ แล้วก็ ขอบคุณ
C Awards number ten.
ด้วยนะครับ
Ten.
ขอบคุณทุกคนจริงๆครับ รักทุกคนมากๆครับ ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับนนทนนท์ด้วยนะครับ
ครับผม